หลายคนถามหาตลอดเลยแม่
ฮะ มีดราม่าอะไร
กับปฏิทินช่อง
ใช่ปีนี้ไม่ถ่าย
ช่องเจ็ด
เออ
ปีที่แล้วก็ไม่มีนะคะ
ใช่จนพี่ยุ้ยต้องออกมาพูด
นั่นแหละค่ะ
ว่า
พูดให้
อ๋อ
ติดงานเป็นนางเอกสาวไป
ฟัง
คือจริงๆแล้วว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้อ้ำไม่ได้มีอะไร
แล้ว
ใช่ใช่
กับช่องเจ็ดอยู่แล้วคือไปถึงว่าไม่มีสัญญาอยู่แล้วเราอยู่เพราะใจแล้วก็ถ้าว่างเราก็ไปอย่างเงี้ยค่ะ
สงสัยไหมคนถามหาทุกปีเลย
โอ้มันก็ต้องเปลี่ยนบ้างเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนๆอาจจะคิดถึงแหละ
ใช่ค่ะเดี๋ยวดูรูปอ้ำในออนไลน์ไปก่อนอันอื่นไปก่อน
อ่า
แล้วก็อ้ำแฟร์ไปก่อน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าโอกาสในอนาคตถ้ามีเวลาว่างก็อาจจะได้เห็นใช่ไหมคะกลับมา
ใช่ได้เห็นค่ะ
ค่ะ
เหนื่อยไหมเวลาแบบว่าคนตามคนตามหาแบบว่าพี่อ้ำอยู่ไหนพี่อ้ำทำอะไร
ใช่ก็ คนคงตกใจว่ามันไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วมันเป็นสิบกว่าปีมันเรื่องมันนานแล้วนะคะคือมันไม่มีสัญญาเพราะว่าพอ พอเอาว่าเด็กเริ่มโตช่องเจ็ดก็จะปล่อยให้ทุกคนเป็นอิสระอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครอยากอยู่ก็คือยังร่วมงานกันอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นเพราะเราเป็นโลโก้ช่องเจ็ดด้วยไหมคะมอง
อาจจะเป็นไปได้ที่แบบเราอยู่กันมานาน
อ่า
ค่ะ รุ่นอ้ำอ้ำอาจจะอยู่นานสุดนะตอนนี้ป่ะมีพี่กบมีอ้ำอย่างเงี้ยป่ะคะ
อ่า
ก็รู้
พี่กบยังอยู่ไหม เอ้าไม่รู้
ฟรี
ไม่
เหมือนกัน
แลนซ์แล้วฟรีแลนซ์แล้ว
ไม่ ไม่รู้พี่กบไม่อยู่
ค่ะ
แล้วปีหน้าจะปีหน้าจะมีงานแสดงอะไรไหมล่ะ
อ่า
อืม ยังไม่แน่ใจ
คือตอนนี้มันมีโปรเจกต์ครูพระนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนคิดถึงไงพี่อ้ำ
มันมีโปรเจกต์ครูพระนางเห็นกันตนาเขาจะทำเป็นซีรีส์ซีรีส์อะไรก็เลยคิดถึงสมัยแบบ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ใส่เสลี่ยงมาอีกแล้ว
ค่ะ
ค่ะเราเราแบบว่าคิดถึงไหมคะแบบการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
งานแสดงอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงตอนผลงานมันออกอะเนาะแต่พอถ่ายทำมันเหนื่อยเหลือเกินนะ
มันเหนื่อย
อ่า
หนูเข้าใจพี่อ้ำหนูเข้าใจพี่อ้ำกว่าจะถ่ายเสร็จมันเหนื่อยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ คือกว่ามันจะ มันมีจิปาถะอะ
เออ
เออมันจะเหนื่อยตรงนั้น
แสดงว่าละครนี้ก็คือน่าจะอีกนานเหรอคะ
ถ้ามีที่ชอบก็คงได้อะค่ะ
อ่า
เหมือนก่อนหน้านี้มีแฟนๆชอบไปวางแบบอุ๊ยพี่อ้ำต้องเล่นเรื่องนู้นพี่อ้ำต้องเล่นเรื่องนี้แน่เลย
วางตัวให้ใน
วางตัว
วางตัวให้เรา
โซเชียล
ไปวางตัวจนเป็นข่าวเป็นข่าวใหญ่โต
ล่าสุดนพนภาแรงเงาของช่องวัน
อ๋ออยากให้เล่นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าพอจะทราบ
แบบแฟนคลับก็ไปทำในโซเชียลแล้วบอกว่าเออพี่อ้ำน่ามาเล่น
เขาคงทำไปเองเลยอะค่ะ
ใช่
อ่าตัวไม่รู้เรื่องค่ะ
พี่อ้ำ
ไม่รู้
นั่นแหละ
ก็กลายเป็นว่าทำให้
เรื่อง
คนเขาชอบเอาพี่อ้ำไปวางตัวเป็นตัวนู้นตัวนี้
คนเข้าใจผิด
อ๋อค่ะ
อยากบอกอะไรแฟนๆไหมคะ
อ๋อไม่ต้องวางค่ะ
ชอบจังแต่ว่าเราก็แบบอย่างหลายบทบาทอย่างใส่เสลี่ยงมาทุกทุกคนนึกถึงอ้ำตลอดเลยรู้สึกไงแบบ
เออ
อืม
แฟนคลับแบบตาตึงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะเราเสพ ออนไลน์ตลอดเราก็ยังเห็นข้อความเนี้ยตลอดใส่เสลี่ยงไปมันก็คือยังอยู่กับเราตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจ
ค่ะก็รอกันไปเนาะเรื่องงาน
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องนพนภาก็ยืนยันจากอ้ำแล้วเนาะว่าไม่ได้ไม่ใช่
พี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเขียนกันไปเองอะไรเงี้ยตัวนักแสดงไม่รู้เรื่องอะไรด้วยซ้ำค่ะ
เอออ่ะ
เห็นหลังเวทีมีแฟนๆมีแฟน
ปีหน้า
อ่าขอถามคุณยายหน่อยโอ้
คลับรุ่นใหญ่มาหา โอ้
คุณยายน่ารักมากคุณยายตามไป
ไว้คริสต์มาส
ทุกที่เลยอย่างงานวันนี้สลันก็มาก็อ้ำอ้ำก็ไปอะไรเงี้ยมีบางครั้งก็ไปสวนกับเราเราไม่ได้ไปบ้างวันนั้นอะไรเงี้ย
ไปเจอคุณคุณยาย
คุณยายเป็นแฟนคลับแบบ
ใช่
ดาราช่องเจ็ดเยอะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่อ้ำแบบ
เขาเขานับเขานับคุณอั้มพัชราภาเบอร์หนึ่งนะ
เบอร์หนึ่ง อ่า
ใช่ค่ะก็มีลูกมากสุดก็น่าจะ
เฮ้ย
ชอบ
ค่ะแต่แต่อ้ำดูแล
เราก็ชอบคุณยายดูแลคุณยายดี
ดูแลคนคุณยายเหมือนคนในครอบครัวเลยเนาะ
ใช่เพราะคุณยายมาบางทีมาคนเดียวอ่ะไม่มีใครแบบมาเป็นเพื่อนแต่บางทีส่วนมากจะมีลูกกับหลานมานะคะแต่วันนี้คุณยายมาคนเดียวเราก็รู้สึกเป็นห่วงละ
อ่า
เราเหนียวแน่นขนาดนี้แล้วแฟนคลับเราอ่ะ
ใช่ก็เพิ่งจริงๆเพิ่งมาเจองานที่ซีคอนนะคะเพราะว่าไม่ได้เจอมาก่อนเลยเคยเจอมานานมากแล้วอะแล้วคุณยายเพิ่งมารู้จากข่าวว่าเรามาเปิดที่ห้างนั้น
อ่า
คุณยายก็ตามไป
เห็นมีเอาของขวัญวันเกิดไปให้ด้วย
ใช่ค่ะ
รถนา
เอ็น เอ็นดูเนาะ
แล้วก็มีทำพวงกุญแจรูปคุณยายกับอ้ำมาให้เลย
โอ
แล้วคุณยายเมื่อกี้ก็บอกว่าอ้ำน่ารักมาก
้
อ๋อ
กลัวอะไรแบบเนี้ยค่ะมานั่งคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยเล่นเป็นเพื่อนเขาตลอด
แต่ว่านั้นอ่ะมันเราเราแบบอาจจะคนจะมองว่าเราเป็นซุปเปอร์สตาร์แต่ว่าเออแบบให้ความเอ็นดูกับแฟนคลับมากอะไรเงี้ย
ใช่
เข้าถึง
คือเป็นห่วงมากกว่าวันนี้วันนี้ว่าเป็นห่วงแล้วกลับบ้านยังไงเนี่ย
โปรเจกต์ปีหน้าเป็นไงบ้างตลาดของเราธุรกิจของเรา
ยังมียาวอยู่อีกสี่ที่นะคะอ่าก็รอติดตามไปค่ะ
อืม เจ็ดเลยเหรอพี่อ้ำ
เหนื่อย
สี่ตอนนี้สี่แล้วค่ะ
เหนื่อยไหมคะปรับเปลี่ยนสู้เศรษฐกิจเยอะไหมคะ
โอ้เหนื่อยค่ะบางทีมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ เราคาดหวังไว้เราอยากให้ร้านค้าทุกร้านค้าได้ได้ มีรายได้เยอะทุกร้านค้าแต่มันก็ไม่ได้เราเข้าใจผู้บริโภคด้วย
พี่อ้ำเก็บ feedback ยังไงบ้างอะเวลาแบบเสร็จ
แล้ว เราให้ทีมงานคอยตามตลอดค่ะแล้วตัวอังก็เพลงพยายามที่จะเข้าไปตลอด
อืมอืม
ซึ่งปกติถ้าเห็นโชว์ตัวยังไม่ไปเห็นไหมงานก็ไม่ค่อยรับแต่นี้รู้สึกว่าเออเขาฝากความหวังไว้ที่ตลาดเราเราก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่เท่าที่ทำได้
แสดงว่าปีหน้าน่าจะมีสถานที่ใหม่ๆที่เราจะไปด้วยใช่ไหมคะ
มี
มีค่ะ
ภาคเหนืออีสานใต้เขายังเรียกร้องอยู่นะพี่อ้ำ
อ่า
เหรอคะ
จริงมี
เนี่ยก็จะพยายามไปดูตามที่ต่างๆก่อน
มีมี survey ไปหรือยัง
ยังค่ะแต่เนี้ยก็กำลังจะเริ่มเริ่มไปดูเนี่ย
แต่ว่าปีหน้ามีโอกาสจะไปต่างจังหวัดโซนไกลออกไป
ก็รอ
มีความเป็นไปได้ค่ะ
รอเลย
รอเลยนะ
อ่ะอ่ะ
โอเคขอบคุณนะคะก็อะไร
ก็ อ้ำฝากฝาก ฝากอ้ำอัปเดตหน่อยฝากงานปีหน้าฝากอะไรดี
อุ้ย ไม่เอาหรอกอาย
ว้าย
ไปฝากงานคนอื่นเขาไม่ได้เอา
เอามางานเขาเนาะ
อ๋อ
ฝากสลันนะคะ
อ่ะฝากติดตามฝาก
ฝากตาราง
ฝากสลันนะคะ
ติดตาม
อ้ำเออค่ะ
แล้วก็ฝากติดตาม อ้ำอ้ำด้วย ขอบคุณค่ะ
โอเค
ฝากติดตาม
เออ